มาตั้งแต่2 เดือนมันบ่
ครับแมน
เท่าปานนี้แหละครับซับซุมือ
เท่ากันนี้นะครับ
ครับ อันนี้เขาบ่ได้จงว่าให้มันเป็นก่อใหญ่
ครับ
ซับนี่เนาะออกมากับ โอ้ย
ประมาณนี้
กันฟาดกันมันหัวแตกเด้ครับพี่น้องนี่ไปเว้ากันเฮียนผู้ใหญ่บ้านบ่เด้อนี่ <laughs> ใหญ่กว่าบาด
นี่ครับพูดมันแตกออกมาอีก
โอ
ข้ยายไปอีกนี่เจ้านี่ได้
ย พูดแล้วครับ
เข้าขายประมาณเท่านี้
โอ้มาโพดมาเกินแต่พูดละ
หมกย่างสามแถวเนี่ยท่านคนสามแถวนี่นะนอมันเสมอเลย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคือเก่าครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้อยู่บ้านแบกคือเก่านะไอ้เนาะ
ครับ
เฮาอยู่บ้านหยังก่อน
อยู่บ้านแบกครับ
ตำบล
ตำบลนาท่องครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ
พี่หยังก่อน
สุวัสดิ์ครับ
พี่สุวัสดิ์คือเก่าเด้อครับพี่น้องผู้ใดเคยผ่านไปในคลิปแตะก่อนก็สิเห็นก็สิฮู้ผมว่าสิพามาเบิ่งคลิป นี่มีค่าตอนอันนี้เฮาปลูกได้4 เดือนครับพี่น้อง
ประมาณ 4 เดือน
ว่าสิพามาเบิ่งนอ แล้วก็นอช่วงระยะที่หน้าฝนของเฮานี่ครับมันสิเป็นจังไดครับมันสิแตกต่างกันบ่แต่ว่าโพดเหลืออันนี้ข่าแดงใหญ่เด้อครับพี่น้องบอกไว้ก่อนบ่แม่นข่าเกษตรแดงใหญ่อันนี้เป็นข่าแดงใหญ่ต่างหากนะครับ อันนี้กำลังสิเฮ็ดหยังก็สิย้าย
ผมจะย้ายมะลิออก มะลิออกแล้วลงคาครับ
สิเอาข่าตัวนี้ไปขยายลงพี่
แมนครับ
โอ
มันดูแลง่ายก้ว่ากันมะลิมันดูแลยาก
แม่นอยู่ครับ
ครับ
พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งมันแก่ๆนั่นกัน แต่ว่าความ
อันนี้ขุดแล้วหมู่บ้านก้อนนี่ขุดไปขายแล้ว
โอ้ขุดขายแล้ว
ครับขุดขายแล้วซุ่ม
ขุดขายนอมันเนาะครับเนาะ
แมนครับ
โอ้นอไปยังอยู่ครับดูเลยครับแตกมาเรื่อยขุดเท่าได
นอกันยังอยู่ ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ ขุดตะแนงแตกดีครับ
หังแตกดีครับอันนี้ค่านี่ครับ
ขุดแล้วก็กบเปี้ยง
โอ้นี่ครับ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 นี่กบเฟี้ยงไว้พร้อมย่างหนาเลยครับ ย่างหนาพูดละครับ
ไม่ใส่ปุ๋ยครับ
โอ้ยหลายหลายเท่าไดหังดีเห็นบ่
ครับ
เฟื่องมีเฟื่องเนาะ
ใส่เปี้ยงใส่แกบหลายตะแดงดี ใส่ขี้งัวพร้อม
คันมีแกบมีหยังเฮาก็มาโปะพร้อม
แมนครับมันความชุ่มชื้นมันมี
หญ้าเส้นเดียวกับว่าเห็นพี่น้อง
<laughs>
แม่นหญ้าออกมาเฮาโลกก็ถิ่มลงใส่นี่ก็เป็นปุ๋ย
แมนครับ เป็นปุ๋ยกัน
คือเก่าครับ เป็นปุ๋ยเนาะ
ครับ
เบิ่งนอเลยครับพี่น้อง
นี่ขุดแล้ววางสองมือกัน
โอ้ดี
นอกำลังขึ้น
ครับนอกำลังขึ้นกำลังงามใส่ไปเบิ่งหม่องเฮาบ่ทันได้ขุดกันน่ะแตกออก
กำลังแตกขึ้น พี่ครับ อันนี้ขุดแล้วสามแปลงนี่ครับ1 2 3นี่ซุ่มธนขุด
ค่าอยู่นี่ประมาณ200นะครับเนาะ
200
200ขุมนะครับพี่น้อง
ซุ่ม พี่ครับนอจีนนี่
โอ้ยแทงออกมาพี่น้อง
ขึ้นมา เอาบานเฮากระซับข้างใน
นู่นแหละครับ
ขอบพี่ครับ
โอ
นี่ซุ่มตัวนั้นนอขึ้นลาย
้พูด ป๊าด
ซุ่มนี้ครับ
บัดนี้ทั้งในทั้งสี่เฮา
ครับ
ก็เอาออกเนาะ
แมนครับพี่ซุ่มยังงามครับนอแดงพุ่งเลย
ตัวใดมัน นะครับ
พี่ครับนอหลายซุ่มนี่
พูดแล้วครับ อันนี้ค่า4 เดือนแต่ว่าครับสับบ่เศร้าเลยครับพี่น้อง
ครับ
ขาย
บอกเรื่อยๆ
คันมีผู้ใดสั่งเฮาก็สับไปท่า
ครับ
บางเที่ยเฮาก็เอาไปขายน้ำบ้านเฮานี่แหละครับ
นี่
เพราะมันเป็นแนวกินนะครับขายได้ทุกเช้าทุกแลงเลยครับ
นอแดงจึ้งนอลาย
ครับ แนวข่านี่มันก็บ่เหี่ยวบ่หั่นง่ายคือผักแนวอื่นเนาะครับ
ครับ
ครับว่าพื้นข่านี่ครับ
มือสองมือขายได้
เอาข้างขึ้นสองขึ้น ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ยังเป็นข่าคือเก่าเนาะ
แมนครับ ยังเป็นกายครับ
<laughs> ก็ยังมีค่าเป็นค่าพูดแล้วครับเบิ่งเลยเบิ่งอันเปิดให้พี่น้องเขาเบิ่งดูครับ
นี่ครับ
โอ้ยเป็นตะสวรรค์บ่ครับพี่น้อง
แตกขึ้นลาย
ปุ๋ยแค่มีเฮาได้ใส่บ่
ได้ใส่บ่หลายครับใส่หน่อยๆนี่ครับใส่ยังบน
ก็ใส่แน่นี่โอ้ใส่ห้อยแน่นิดหน่อย
ใส่นิดหน่อยครับ ครับโม่เนี่ยนิดหน่อยแล้วกับกบเฟี้ยง
กบเฟี้ยงแต่ว่าเน้นคือเฟื่องเฮากบไว้กับเอาขี้ฝุ่น
ดินมันลุ่ม เฟี้ยง กับฝุ่น ใช่
ถ้ามีแกบนะครับเนาะมีแกบทั้งดีครับ
ครับแมน ครับ
ครับมีแกบมันสิ พูดแล้วครับย่างอยู่เบื้องทางพุ่นนะครับพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง นี่ครับ
ตาก็4 เดือนประมาณ
ตามหลักการมันแล้วเฮาจะให้มันมีหญ้าเนาะ
แมนครับ
ถ้า
มีใหญ่มีหยา
เฮาก็ลกเอาแล้วก็โปะลงให้ละ
ครับขันมีหยามันจะหัดมันยังดินมันแน่น
มันสิหัด
ครับดินบ่รวม
ดินกสิแน่นแม่นบ่
แมนครับ
มันสิบ่ล้วนซุย
แมนครับ
ค่านี่ให้ดินล้วนซุยสิแตกหน่อดีครับ
ครับ
ส่วนทางพุ่นครับ
มีขี้กระเดียนมียังดีไร เดียน ดินมีปุ๋ยขี้กระเดียนเนี่ย
โอ้คันมีควายขี้กระเดียนมันก็ซุยแหละครับ
ครับมันเหลือคือ หยาเขาก็ลกจะทิมไปนี่แล้วบ่ต้องเอาไปใช้
ครับลกเอาทิ้งไว้นี่เลย
ลก ครับทิมได้ในกอมันนี่แหละมันจะเป็นปุ๋ยเป็นยัง
เฮาสับ เดี๋ยวจักหน่อยจังสิเอามาสับให้พี่น้องเอาเบิ่งมีเสียมบ่มาเบิ่งหนอมันครับมันสิหนอใหญ่หนองามบ่ครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับพี่น้อง ครับ ได้เสียมมาแล้วพี่น้อง นี่ครับเบิ่งถ้าเบิ่งหนอ
ลองเมืองนอนนี่เนาะ
โอ้ย นี่คือคา4 เดือนเด้อครับพี่น้องคา4 เดือนปลูกไว้แต่ว่ากระซับมาตั้งแต่2 เดือนมันบ่
ครับแมน
เท่าปานนี้แหละครับซับซุมื้อ
เท่ากันนี้นะครับ
ครับ อันนี้เขาบ่ได้จงว่าให้มันเป็นก่อใหญ่ ซับมีหนอออกมาก็ โอ้ย กันฟาดกันมันหัวแตกเด้ครับพี่น้องนี่ไปเว้ากันเฮียนผู้ใหญ่บ้านบ่เด้อนี่ <laughs> ใหญ่กว่าบาด
นี่ครับพูดมันแตกออกมาอีก
โอ
ข้ยายไปอีกนี่เจ้านี่นะ
ย พูดแล้วครับ โอ้มาโพดมาเกินจะพูดละ
เข้าขายประมาณ
โพดแล้วโพดแล้ว งามไร โอ้ยพุ่นครับแดงจ้ายวายอยู่พี่น้อง พูดแล้วครับ นี่คือข่าแดงใหญ่เนาะ ข่าแดงใหญ่บ่แม่นข่าตาแดงเด้อครับ ตัวนี้ครับคนละแนวกันคนละพันธุ์กันเด้อครับข่ามีหลายสายพันธุ์เด้อครับ แม่นบ่
ครับแม่
ถ้าผมนับได้เยอะนี่เป็น10ครับข่าเห็นว่าข่าจังซี่ก็ได้ครับแยกแยะออกข่าแดงใหญ่ข่าแดงน้อยข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่ข่าเหลืองข่าขาวข่าโคม ข่าน้ำข่า สัมมาปีมาพันครับ นี่ นี่แหละครับ ว่าสิขยายออกจังไดก็เอาทางนี้บ่ครับ
แมนครับเกี่ยวพันธุ์นี่นะครับขยาย
ทางนี้ขยายคือเขา
ครับ
ออกไปไหนหม่องใดครับ
ออกไปป้ามะลิครับสามแถวยาวเลย้
สวนมาเล่นบ่ โอ สามแถวเนี่ย
นี่ครับซุ่มไทยไว้นี่
แต่ว่าขยายเฮาก็เอาของเฮาเลยเนาะ
แมนครับ
เอาตัวนี้แหละเอา
ตัวได้มันแง่ก็เจาะ
อ๋อซอออกแบ่งออก
ครับ
พอแบ่งออกแล้วก็เอาลงเล่นบ่ครับ
แมนครับ
บ่ต้องไปมีพิธีหรือต้องหยังเพราะว่าค่า
บ่ต้องเฮ็ดแบบโบราณบ้านเฮาเลย
เฮ็ดแบบโบราณเลยฝังเลย
ครับ
บ่ต้องเฮ็ดแบบไอ้วิชาการบ่ต้องเฮ็ดแบบ
แมนครับ
เอาแบบไอ้ภาคทฤษฎีที่เฮาเรียนมานี่แหละเอาตาม
ตามแต่พ่อแต่แม่เฮาเฮ็ดมา
เอาตามถนัด
แม่นครับ
เฮานี่ก็ยังนะคุณครับ เอาทางพุ่น พี่แหละครับนอ โอ้ยอุบาทพี่น้องงามหลาย พี่น้องผู้ใดสนใจก็ โทรมาติดต่อเพิ่นก็ได้เด้อครับมาสอบถามก็ได้แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้ขายแต่ว่ามีหม่องขายอยู่เนาะ
ครับ
ชาวบ้านเฮาก็มีหลายหลายหลายสวนอยู่ครับ พูดแล้วครับ อุบาทอุปโลใช่ คุณแม่บ้านเพิ่น เบิ่ง อันนี้ก็เป็นสวนมะลิ
มะลิ
สวนมะลินี่มันคือเป็นจังซี่
มะลิ มันราคามันถือผมบ่ได้ดูแล้วเป็นปีแล้วครั้บ
โอ ปล่อยเลย
ไปปล่อยเลย
วันนี้ก็เที่ยวออกเอาซุมนี้บ่ครับออก
ก็เลย ครับแถวซุ่มนี่แหละสามแถวนี่ยาวไปนี่
อ๋อ
หาต้นกล้วยนี่
บัดนี้จังเที่ยวคาซุ่มเฮามีนี่นะครับ
ค่าขยายครับ
เอาคาซุ่มนี่ลงมาขยายนี่ครับ
ครับ
ออกไปนี่ยาวไปพุ่นแล้วครับพูน
มันดูแลยากเท่ากันอันนี้มันได้ใส่สารเคมีหลายมันบ่ไหว
อันนี้ใช้สารเนาะ
ครับมันต้องฉีดบ่ให้หนอนลงดอกลงหยังมันดูแลยาก
เพราะว่ามันอีกอย่างนึงมันก็บ่แม่นแนวกิน
แม่นครับ
ต้องใส่สารมันจะงาม
ครับ
ครับพอเขาปลูกเป็นดอกเขาขายเป็นดอกเด้
แม่นครับ
ขายเป็นดอกขายเป็นกิโล
ไปกิโลครับ
ขายเป็นกิโลครับ หรือว่าได้ห้อยเองบ่ครับมาเลย
บ่ครับส่งมีคนมารับครับ ขายแต่กี่กิโลมันถือผมก็เลยเซาขายแต่กี่กิโล400-500บาทซุมื้อกิโล 200มันบ่คุ้มเฮา
ครับ ครับ
ดูแลก็เลยพากัน
มีหลายแนวบ่อยู่ในสวนเฮานี่
โอ้หลายครับ
มะเขือก็มี
มีครับบักเขียบักหยังปลูกซุอย่าง
ใส่ ใส่ครับ
ของก็
ว่าสิลงอีหยังล่ะบัด
ลงบักพริกลงผักลงหยังนะครับซุอย่าง
โอ้เฮาสิก้นซุมนี้เอาถิ่มบ่นี่ก้นแล้ว
อันมะลิป้านี่จงไว้ครับ
ใส่มะลิป่า
นี่ครับมะลินี่ป้านี่
เอามะลิมันมีสองอัน
ว่ามันรีพันธุ์เดียวกัน
พันเดียวกันแต่ว่า
พันเดียวกัน
เอาป้านี่เสียวจ้องไว้
สิจงไว้ครับ
มันงามอยู่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ขุดเห็นยังไง
อันนี้สิลง
กูสิเอายายเอานั่นมายาย
เอามะลิแถวที่สิเอาออกนะมาลงนี่ครับ
อ๋อเอาเสียวออกเอาออกเสียวมาลงนี่
ลงของมันตาย
ครับแต่ว่าเฮาก้นออกแล้วเฮาก็บ่เห็นว่าเสียวทีมเอามาใส่ผีเขาเสียดายมันเนาะ
แม่นครับ แต่ต้องไว้ที่เราครับ
เสียดายซ้ำนี่บ่แม่นหลายปีบ่ซ้ำ
ประมาณ
โอ้หลายปีแล้วเด้
2 ปีครับ
2 ปีกว่า 3
นี่ครับต้นมะลิซ้ำปี อันนี้เพิ่นขายเป็นดอกเลยครับเอาขายเป็นกิโลเลยครับพี่น้อง
กิโลครับ กิโลเป็นส่ง
กิโลเป็นกิโลละเท่าไหร่บุ
ซุมื้อนี่กิโลละ200
200ครับ แล้วก็ คันว่าจะมี
ว่าแต่มีครับ
ขอแต่ว่ามีแต่ว่าเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดเอาซื่อๆ
แม่นครับ ยาก ไปลงกล้วย
โอ้ยอันนั้นแม่นหน้า
หน้าครับเฮ็ดหน้านะ
พูดล่ะครับหน้าว่าหน้าอันนี้หน้าท่ามนี่ครับพี่น้องงามแต่ใน ครับปุ๋ยบ่เปลือง
ครับ
ปุ๋ยบ่เปลืองครับ อันนี้ก็แม่นเด้ครับอยู่สวนเดียวกันเด้ครับนี่ ครับพี่ครับโอ้หน่อไม้อิหยังเพิ่นก็
น้ำใหม่เขาเอิ้นน้ำใหม่อิหยังไรอ่ะ
อ๋อกิมอ๋อหน่อไม้กิมซุ่ง
เออน้ำใหม่กิมซุ่งครับ
กิมซุ่งกิมซุ่งครับ หน่อไม้กิมซุ่ง
ตัดไปขายตลอด
อันหน่อไม้เริ่มเลี้ยงบ่แม่นตินี่ เป็นมาปีมาศาสตร์บ่
แมนครับแมน
มักน้ำขนาดว่าจะมีน้ำ
เป็นตลอดปีตลอดชาติ
ว่าจะมีน้ำครับนี่โอ้หน่องามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ห้อยซับไหม
ซับไปขายตลอดครับ
โอ้ขายด้วยครับ
บ่นั่น 2-3 มื้อซับ2-3 มื้อซับ
ไอ้ว่าเนี่ยมีอยู่ในนี่เจ้าของบ่อยากจักแนวมันหลายโพดนี่บ่เพิ่นว่าบ่อึดบ่อยากนะ
นี่สิยางก็ซื้อเพิ่นเฮ็ดพอเพียง
บ่แม่นซื้อบ่แม่นได้ซื้อแต่ผมอยู่รถบ่
แม่นไปซื้อแต่ผมสุรสกันป่าเฮ็ดบ่เป็น
โอ้พูดแล้วครับ
อันนี้มันก็บักท่านนี่ตัวอย่าง
ใช่แล้วท่าน
มันเป็นโดกดกเลยว่าหัน
เจ้
ช่วงนึงหันเป็นหน่วยบักใหญ่บักท่านใหญ่ครับนั่น
สามรถบ่นี่
อันต้นนี้3รถครับต้นนั้นบักท่านอะไรบักท่านใหญ่บักท่านใหญ่ท่านใหญ่หน่วยทำกำปั้นนี่
โอ้ บ่
ครับ
อ๋อบักท่านรุ่นพันนั่น
แมนอันนั้นพัน
มีหน่วยบ่อยู่หั่น
มันเบิดแล้วครับช่วงนั้นเป็นหลายๆอันนี้ก็สาบ
เจ้ พันธุ์หยังก็หน่วยใหญ่ๆนี่
หน่วยใหญ่สำคัญพันธุ์อหย่างพันธุ์แอปเปิ้ลหรือพันธุ์อหย่างนี่แหละ
อ๋อ
นี่กำลังเป็นดอกอีก
ก็แนวเฮาบ่ได้ปลูกขายเนาะ
ครับ
เฮาไว้ถ้ากินซื่อๆปลูกกินว่ามันเห็นหน่วยใหญ่ซื่อ
ไปกี่ดอกดกเลย
ครับกำลังสิเป็นดอก ป่าเฮากลับขึ้นไปป่าคาจะเข้า
ครับ
เอาให้พี่น้องเบิ่งจะเข้า
ช่วงนี้
ครับ ค่านี่คันเฮาจักหน่อยนี่เฮาก็ขยายออกมาหมดแล้วเนาะ
แม่นครับย้ายไป
พอให้มันได้พันธุ์จักหน่อยก่อน
ครับ
ให้มันแตกก่อใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อนครับ
มันยังอ่อนอยู่
มันยังอ่อนเพราะว่าเฮาเพิ่งอายุได้4 เดือนแต่ว่า4 เดือนก็ เฮาก็ปลูกได้อยู่แหละครับแต่ว่ามันน้อยโพด
มันน้อย
กะว่าเฮาขึ้นมาก็ให้มันได้ ขยายออกกว้างๆเลยครับเทีเดียวรถเนาะ
ครับ
ครับ ก็งามอีหลีครับพี่น้องบ่แม่นผมเว้าเอาเด้ครับเบิ่งเอารถ เปิดครับนอมันแตกนอครับคันบ่เปิดเบิ่งสิบ่เห็นเลยครับพี่เลยพี่ครับกำ
นอนสอนกินเลย
ลังแท่งขึ้นมาครับพุ่นล่ะ งามครับ
สับย่ำเฮาสับอีกจะนอน
ครับกำลังแท่งขึ้นมาพุ่นครับแต่คนไปข้างล่างนี่มีแต่นอเลยครับ ส่วนก็มาทีละ2-3นอครับจังซี่ หน้าฝนมันสิแตกดีครับแต่ว่าอย่าเลี้ยงเนาะครับฝนเนาะ
ครับ
คันฝนเลี้ยงก็เป็นแนวนึงอยู่เด้ครับพี่น้อง
คันสับหลายมันก็เป็นล่าเป็นนั่น
เป็นล่า แต่ว่าขี่ไก่เด้ครับพี่น้องอย่าเด็ดขาดเด้ครับอย่าเอามาใส่ครับมันสิมีปัญหาแต่คันเป็น ขี้งัวขี้ควายได้ขี้แพะทั้งดีครับเป็นขี้แพะทั้งสิครับ
ครับ
ขี้แพะเพิ่นว่ามันสุดยอดแล้วครับ งามก็งามแต่ว่าคานมีหลายสายพันธุ์สิรักษาบำรุงบ่คือกันเนาะ
ครับ
เอาคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณหลายเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมครับพี่น้องเอาไม้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับผู้ใดสนใจก็โทรมาถามเบิ่งปลูกจังได๋คืองามเถอะว่าจังซี่ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายครับ